มากัน ฝนตกหนักมาก ตกหนักมาก กระเป๋าแตก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bellie Belle ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนคะ <laughs> วันนี้เราจะไปที่ไหนคะ
สมุยค่ะ ขับรถไปเลย
ใช่เราขับรถไปเลย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินนะคะที่ ดอนเมืองค่ะ ไปลงสุราษฎร์แล้วค่อยไปแบบ ต่อเรือไปสมุยนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะไปสมุยครั้งแรกเลยนะคะ โดยที่คุณน้ากับคุณป้าจะพาไปเที่ยวสมุยนะคะ คืนนี้เราพักที่ไหนคะ
สันติบุรี
สันติบุรีนะคะ2 คืนนะคะ เจอกันที่สมุยค่ะ คือจากบนรถแล้วก็วาร์ปมาที่เครื่องเลยบนเครื่องเลย เพราะว่า
ก็เริ่มเป็น
อยู่ ตอนระหว่างทางเดินคือแบบหยิบกล้องขึ้นมาไม่ได้เลย
มันเริ่มแก่มาก
ของพลุงพลังเยอะมาก ทั้งกระเป๋ากล้องกระเป๋าสะพาย
แล้วผิวแห้งด้วยนะ แห้งมากเลย
กระเป๋าเดินทาง
แต่เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
<laughs> ก็เลยแบบหยิบกล้องไม่ได้เลยนะ ก็เลยแบบขึ้นเครื่องมาเลย
มือเนี่ยเรากำ
ก็เลยมาเจอกันที่เครื่องนะคะ
ไม่มี
วันนี้คือแบบเป็นสาวแบวมะ
ลายมือเยอะมาก
แบวคือดูไม่ออกเลยว่าจะไปสมุยอะสภาพ
เพราะว่ามัน เป็นว่านี่คนรวยเขาต้อง
แต่ว่าเสื้อน่ารักมาก เป็นเสื้อของอบเชยนะคะ
พูดกับเบลด้วยอร่อยใช่นี่รวยไปแล้ว
เนี่ยน่ารักมาก เป็น feel แบบ เนี่ย
พูดว่า
นี่ค่ะ นี่คือป้าของเรานะคะ สวัสดีค่ะทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดี เดี๋ยวก่อนพี่สวัสดีไงสวัสดีค่ะคุณป้าไก่นะคะยินดีที่รู้จักนะคะ
นี่นะคะไปนะคะสามสาวนะคะ เป็นอันนี้เป็นทริปแบบสวอุ๊ยสว
สาว นี่ผู้นำ
สาววาย
สามวัย
สามวัยสว
สามวัย
สามวัยสามวัยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่สมุยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือนะคะกำลังไปท่าเรือ ตอนนี้ลงเครื่องแล้ว ถึงจังหวัดสุราษฎร์แล้วกำลังไปสมุย กระเป๋าแตก ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้นี่หนูถ่ายได้ใช่ไหม
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้
<laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่คนน่ารักมากเลยจ้ะ เขาเห็นสภาพกระเป๋าเราอ่ะ มันแตกไม่ไหวแล้ว คือกระเป๋ามันน่าจะเก็บไว้แบบนานแล้วใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ใช้ พอถือหูหิ้วปุ๊บตรงพลาสติกมันก็แตก นะจ๊ะพี่คนขับเขาก็หวังดีไงเห็นเราแบบว่า ดูแบบยกของไม่ไหวเขาก็เลยช่วยยก แล้วมันแตก ตอนนี้คือแบบ หน้าหอบฟางมากอะของเยอะมากอะ แล้วกระเป๋าก็แบบ สภาพไม่ไหวแล้วอะ กระเป๋าคือสภาพไม่ไหวอะ เนี่ย ทุกคนว้า ไหม เป็นแบบอย่างเงี้ย ถึงแล้วนี่คือนั่งเรือนี้ราคาเท่าไหร่คะตรงนี้
180 คนละ180
ร้อย คนละ180เลิศแล้วเป็นแอร์ด้วยนะเลิศมาก คลิปอันนี้น่ารักมาก เป็นน้องหมา และนี่คือกระเป๋า ที่มันเข้ากับการไปทะเลของเรา แบบนี้นะคะซื้ออันนี้มา ที่นี่ก็มีอาหารให้กินนะคะ อันนี้20 บาท ก็ไม่แพงมาก ก็คือแพงกว่า ข้างนอกนิดหน่อยไม่เยอะ อันนี้คือบรรยากาศอุ๊ยเสียงข้างบนอาจจะดังนิดนึงอ่ะ อันนี้บรรยากาศข้างบนนะคะ แดดร้อนมาก ท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้ เขาบอกว่าตอนช่วงเนี้ยพฤศจิกายนอะฝนก็ตกนะ แต่ว่าตกบ่ายๆ ตกแบบนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก ซึ่งแบบโอเค ถ้าไม่ได้ตกทั้งวันเนี่ย เราก็แบบเที่ยวได้สบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารมุมทองนะคะ ซึ่งตอนนี้ อุ้ย เมื่อชน ซึ่งตอนนี้กินอาหารหมดแล้ว <laughs> นี่
จะไปลง จะให้ลงเฮงลงที่
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อยมากค่ะ หมดเลย เกลี้ยงเลย คือ ร้านมุมทองนะคะ อยู่ตรง ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยนะคะ นี่ตรงข้ามเลยมากินตรงนี้เลยมุมทองอร่อยมาก ร้านอยู่ตรงมุมนี้เลย ตรงข้ามกับ ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยนะคะ ตรงนี้แล้วก็คืออยู่ตรงนี้เลยร้านมุมทองนะคะสวยมาก
ขอบคุณนะคะ
ฝากร้านหน่อยนะคะฝากร้าน
ค่ะ ทองน้ำเพลินนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน เราจะมาเช็คอินกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ โรงแรมสันติบุรีนะคะบรรยากาศดีมาก หรูมาก แล้วคือแบบกินได้ตลอด อร่อยมากด้วยเค้กอะที่เขาให้อะ อร่อยด้วย อืม อร่อย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้สันติบุรีจะ ครบรอบ 32 ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เรามีทั้งหมด 96 ห้องค่ะ แต่จะมีเป็นห้องที่เป็นโซนที่เป็นห้องจริงๆ ก็จะอยู่บนตึก 2 ตึก ค่ะ จะเป็น 19 ห้อง แล้วก็ส่วนที่เหลือด้านล่างทั้งหมดจะเป็นวิลล่าหมด
แต่ที่นี่ต้นไม้เยอะเนาะแบบว่าไม่ร้อนเลย
อันนี้ของเราจะมีแบบพวก สัตว์ป่าหมายถึงว่าเป็นพวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถจัดเป็นทัวร์ดูนกได้เลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะจะมีนก
ถ้าเป็นทัวร์ดูนกต้องดูช่วงเวลา
อันนี้เราจะมีเวลาช่วงบ่ายค่ะ จะเป็นบ่าย 2ถึงบ่าย 3ประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะจองสามารถจองได้นะคะ ดูรายละเอียดในเว็บได้เลยค่ะ
709
ค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปเข้าห้องกันอุ๊บ
อ่ะครั้งนี้เปิดประตูเข้าไปดิอะไรนะ
ตอนนี้เรามาที่หาดแล้วนะคะบรรยากาศดีมาก สวยมาก คือตรงนี้ก็คือเป็นหาดแบบ เรียกว่าส่วนตัวเลยเป็นแบบของโรงแรมอะ สวยมาก แล้วแบบสงบมาก นี่อันนี้คือดอกไม้ตรงหน้าห้องนะคะ เอามาเสียบหูสวยมาก นั่งชิลๆอยู่ที่ริมหาดทราย นี่และนี่คือคุณน้าของฉัน คุณน้าของฉันนอนแล้วค่ะ นอนสบายเลย อากาศดีมาก วิวดีมาก ตอนนี้แบบ4 โมง 4 โมงครึ่งยัง 4 โมงครึ่ง
5 โมง
5 โมงแล้ว <laughs> ตอนนี้5 โมงแล้วค่ะทุกคน อากาศดีมาก มาพาทุกคนมาชมวิว ถ้าเกิดว่ามีแดดตอนแบบ 3-4 โมงจะสวยกว่านี้ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้วเพราะ5 โมงแล้ว แสงมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบ3 โมง 4 โมงเนี่ย แสงกำลังสวย แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาอีกทีนึงนะคะ ตอนที่แบบแสงสวยๆ ตอนนี้5 โมงแล้ว แสงก็เลยแบบไม่ค่อยมี นี่นะคะ ฝนตกนะคะทำ MV เลย มากัน เดวะ สุดเด สุดเด นี่นะคะ เราจะกิน อาหารที่เขาให้มานะ นี่กินก่อนเพราะว่า เราจะไปว่ายน้ำคือ เมี่ยงคำเนาะ อร่อยมาก อันนี้อร่อย
Getting that from the street and taking them out, cleaning the inside. The more you sort of look at all the different possibilities, the more you're left with than you thought.
ค่ะกำลังไปดินเนอร์นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว มาดินเนอร์ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำเมนูนะคะวันนี้ seafood on ice กับปูม้านึ่งไม่มีนะคะ ก็อย่างอื่นมีหมด
สำหรับใครนะคะที่แบบไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แนะนำอันนี้นะคะ Rain Over Me อร่อยมาก มันจะเป็น feel แบบเหมือนน้ำแอปเปิ้ลมะนาว คือมันเป็นผลไม้เยอะมาก แล้วมันเปรี้ยวสดชื่นมาก อร่อยมาก อันนี้นะคะเป็นแบบมีแอลกอฮอล์เบาๆ ไหมไทย ชื่อแบบไหมไทยอ่ะ
rum Black rum
อร่อย อันนี้ก็อร่อยแบบ
ทาน
แอลกอฮอล์นิดเดียวแบบไม่เยอะเลย ซึ่ง คือคนที่แบบไม่กินแอลกอฮอล์กินได้
เมาแล้วหลอนใครไม่รู้เลยก็รินไปเลยแล้วมันจะเอาข้างล่างขึ้นมาคุณรินเลยนะ
อันนี้ชื่อเมนูว่า
Sound of สันติ
Sound of สันติ อุ๊ย เหมือนเป็น signature ที่นี่เหรอ signature ที่นี่นะคะ
เสียงของสันติ
กลิ่นไวน์มันมีไวน์อยู่ข้างในไหมเป็นไวน์ ไวน์แดงข้างใน อร่อย แต่เราไม่ชอบ
ถ้ามาสองคนก็ให้ตัวใหญ่สองตัว แล้วมาสามคนให้ตัวเล็กลงมาสามตัว
อร่อยมาก บรรยากาศดีมาก ตี 3ตอนนี้ตี 3แล้ว แต่ว่านอนไม่หลับ คืองงมาก นอนไม่หลับ คืออะไร นอนไม่หลับ มันหลับหลับตื่นตื่นอะ แต่ทุกคนตอนนี้หลับหมดแล้ว ตอนนี้นอนไม่หลับ งงมาก ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมไม่อยากพูดเสียงดัง คือตั้งใจจะตื่น6 โมงเช้า จะได้ ไปถ่ายรูปถ่ายวิวแต่ตอนเนี้ยตี 3แล้วยังไม่ได้นอนเลยอะ มันง่วงอะ แต่มันไม่นอนทำไมอะ โอ้หน้าสดค่ะทุกคนไปกินข้าวเช้ากันค่ะเมื่อคืนคือนอนไม่หลับค่ะตี 3แม่ตี 3ไม่ได้นอน ตี 3ยังเดินอยู่อะตี 3กว่าแล้วก็ยังเดินอยู่ ไปนอนกับป้าไก่ดูสิ ก็เลยแบบเดินไปนอนกับป้าไก่พลิกไปพลิกมานิดนึง ก็เคลิ้มหลับ แล้วตอนนี้เคลิ้มหลับคือทำอะไร ก็หัวสมองมันก็คิดว่าไหนลองเริ่มลำดับเรื่องราวเอาวันนี้ทำอะไรมา จนถึงเข้านอน ก็หลับ หลับตอนไหนก็ไม่รู้ จะตื่นเช้ามา6 โมงเช้ามาดูบรรยากาศตอนเช้า6 โมงจะพาเพื่อนๆมาดูตอนเช้าใช่ปะก็ไม่ได้ ปิดนาฬิกาปลุกไปเลย ปิดไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวไม่ได้นอนนอนน้อยเกิน เป็นเพราะกาแฟแก้วนั้นหรือเปล่า เข้มเกิน นอนไม่หลับแต่เป็นคนที่แบบ นอนยากถ้าเกิดมีคนทุกคนนอนหลับหมดแล้วหมายถึงว่าเป็นคนนอนคนเดียวไม่ได้ถ้าเกิดต่างถิ่นนะถ้าห้องตัวเองนอนได้ใช่แต่ถ้าเกิดแบบที่ห้องที่มันไม่เคยนอนแล้วนอนคนเดียวอะนอนไม่ได้ อันนี้เหมือนนอนคนเดียวเพราะว่าทุกคนหลับหมดแล้วไงแล้วมันเหลือฉันคนเดียว
อืม
ฉันก็เลยนอนไม่หลับ
ไม่รู้ว่าจะหลับกันแล้ว
พาไปดูของกินว่าแบบมีอะไรกินบ้างนะคะที่นี่ จะไปฟิตเนสค่ะ ไป พาคุณป้าคุณน้าไป
ไป exercise
ออกกำลังกายค่ะ แต่ดิฉันนั้นน่าจะไม่ได้ออก
ไปโยคะ
นี่ล่ะ โอ้โห นี่ความตัวอ่อน 60 แล้วนะเนี่ย
61นะจ๊ะ
61 แล้วนะเนี่ย โอ้โห
เวลาอยากให้ต้นขานี่นะคะ เอวนี่นะคะ ลดลงแล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วแค่ปวดหลังนะคะ1 2 3 4 6 7 8 9 10
ตอนนี้ก็คือฝนไม่ตกแล้วก็เลย กำลังจะไป ชายหาดนะคะ ไปถ่ายรูปเล่นที่ชายหาดแบบสวยๆ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับแล้วเราจะไม่ได้มาแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องมาวันนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ
นี่คุณป้า
คุณป้านะคะ คุณป้าเซ็กซี่มาอู62ก็คือเมื่อเช้าบอก61
62ค่ะ
ตอนนี้62เกิดมันเพิ่มมาอีกปีหนึ่งแล้วงงนะ นี่แล้วคุณน้าของฉันนะคะกำลังปา นอนเล่นที่ชายหาดนะคะ นี่ ตอนช่วงเช้าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย แต่ว่าตอนช่วงสายๆก็จะมี บ้างนะคะ เขามาอาบแดดกันนะคะ ตอนนั้นไกลๆเห็นไหมฝรั่งกำลังพายเรืออยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวขอตัวไปชาร์จแบตกล้องกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไป ถนนคนเดินไหม เพราะว่าถ้าฝนตกอาจจะไม่ได้เดินนะคะ แต่ว่าเราต้องไปซื้อกระเป๋าใหม่ <laughs> ที่เซ็นทรัลนะคะ ต้องซื้อใหม่เลย เพราะว่าน้องคนนี้ไม่สามารถไปกับเราต่อได้แล้ว คือสงสารน้องเหมือนกันที่ทิ้งน้องไว้ที่นี่นะคะ แทนที่จะกลับบ้านเรานะคะ คือ สงสารเหมือนกันนะ <laughs> สงสารกระเป๋า แต่ไม่สงสารตัวเองงงไหมเออ ก็เดี๋ยว เจอกันตอนเย็นเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดของโคโค่แทมนะคะ ซึ่งมันเป็น feel แบบเหมือนแบบตลาดนัดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบของกินเยอะมากคือแล้วของกินนะส่วนใหญ่ก็จะแบบ คล้ายๆกันซ้ำๆกันนิดนึง เพราะว่าเขาจะเน้นแบบฝรั่ง ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย มีแบบเกี๊ยวซ่า มีแบบของ ซาลาเปาคนจีนอะไรเงี้ย แต่ว่าของจีนๆจะเห็นแบบไม่เยอะเท่าไหร่ร้านเดียวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่ง นี่แล้วอันนี้เมื่อกี้สั่งไปเป็นพาสต้าเส้นสด แบบอยากกินมากนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่พาสต้าเส้นสด
โอ้แล้วนะ
หอมมาก
ชิมไหมชิมไหมอะไม่ชิม นี่เป็นเส้นสด
เอาเพสโต้
เป็นคนกินสปาเกตตี้ที่แบบไม่ม้วน
แล้วกินถุงเข้าไปด้วย
กลับสิคะกลับสิคะ โอเค
อร่อย อร่อยมาก
ถ้าประจำเบลสิคะ
อร่อยมากแบบ เส้นมันจะแบบมีความแบบ ความเส้นสดเนาะมันจะมีความแบบหนุบหนับอ่ะ ถ้าเราไม่อิ่มเราก็จะไปกินขนมจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็
แล้วเน้นงานอาหารการกิน
เราสั่งอะไรไว้นะ โรตี
โรตี
นี่ตลาดก็จะเป็น feel นี้เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่ามันมีอะไรกินบ้างนะ ได้แล้วโรตีนะคะ
จริงๆว่าทางนี้ก็ได้นึกว่าเราจะชิค
ว้าวผัดไทยน่ากินมาก
ก็อร่อย
ผัดไทย
จะได้นะ แต่ผักนะไอ้แบบบางทีไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
โรตีก็ดีอ่ะ
100 บาท
โรตีกรอบ แล้วนูเทลล่าที่ให้อ่ะเยอะนะ
แต่อันนี้เยอะมากเลยอ่ะเห็ก
เข้มข้น เดินมาข้างในนะคะจินเสร็จเดินมาข้างในก็จะเป็น feel แบบริมหาดก็จะมีแบบร้านต่างๆนะร้านเหล้าร้าน drink ดื่มอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น feel นี้ feel แบบเหมือนแบบ ข้าวสารนะ เออ feel เหมือนข้าวสารนิดๆนะแต่อันนี้แค่แบบเป็นแบบ ชายริมหาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพวกร้านอะไรเงี้ยคล้ายๆเลยของขายต่างๆก็เหมือนอยู่ข้าวสารเลย เป็น feel แบบ ปาร์ตี้เวอร์ feel แบบ hang out อะ feel นั้นเลย ดิ้งแดงดังอย่างนั้นอะแต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่าคุณน้าเราจะไปหรือเปล่า แต่ว่าเราเฉยๆเพราะว่าเราไม่ค่อยใช่สายนี้เท่าไหร่คุณน้าและคุณป้าฉันนั้น กินเบียร์ค่ะ
ใช่
เป็นร้านที่ไม่มีคนเลยค่ะ เพราะว่าเงียบสงบมาก เงียบสงบเลยไม่มีคนเลยแบบจนคิดว่าร้านปิดหรือเปล่านะคะ แต่ตรงนี้ก็จะคนละ feel กับตรงนั้นแล้วตรงนั้นก็จะคึกคืนน่าดูเลยนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเงียบๆนิดนึง feel แบบว่า รักสันโดษ feel แบบ introvert แต่เราไม่กินเบียร์นะคะ เราไม่กินแอลกอฮอล์ค่ะ เบียร์เราก็ไม่กินนะคะ เราไม่ชอบค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเราไปนั่งกินตรงหาดเนี่ย ก็จะเห็นแบบว่าที่เขาโชว์ไฟแล้วก็มีพลุด้วย เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ทุกคนชมนะ ทุกคนอยากเห็นใช่ไหม มันต้องสวยมากๆ ไปดูไฟกันค่ะทุกคน เสียงตรงนี้อาจจะดังนะ อาจจะแบบ เสียงไม่ชัดเท่าไหร่นะ จะพาไปดูไฟ เราอยู่เซ็นทรัลสมุยนะคะ มาซื้อกระเป๋า เดินทางนะคะ นี่นะคะ ร้านยังเปิดดีมาก ในที่สุดนะคะ เราก็ได้น้องคนนี้กลับบ้านค่ะ นี่ เรา ต้องทิ้งน้อง คนนั้นไว้ที่นี่แล้วก็เอาน้องคนใหม่กลับบ้านนะคะ ซึ่งน้องคนนี้ก็น่ารักนะคะ จริงๆอยากได้สีชมพูหรือสีขาวแต่ว่าไม่มีนะคะ ก็เป็นสีฟ้าได้ ซึ่งสีฟ้าก็น่ารักเหมือนกัน ชีพาร์ทเนอร์นะคะ สปอนเข้าได้นะคะ อยากได้สีอื่นค่ะ แล้วก็แบบไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะนี่อันนี้ซื้อเองนะคะ แบบไม่มีหน้าม้าไม่มีสปอนเซอร์อะไรค่ะ ซื้อเองค่ะจ่ายเอง Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ วันที่3แล้วกำลังจะกลับแล้วนะคะ วันนี้เมื่อกี้นี้ก็ไปกินข้าวเช้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือแพ็คของเตรียมตัวกลับกรุงเทพนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไปแวะเที่ยวอะไรก่อนนะคะ ที่สุราษฎร์นะคะ เดี๋ยวไปรอดูนะคะ ว่าเวลจะไปเที่ยวไหนบ้างนะ
เช็คเอาท์ แรงๆเลยครับ
บ๊ายบาย เฮ้ย ค่ะป้าไก่ขอบคุณค่ะ
เราก็ว่าเครื่องขึ้นแล้ว
รีบเหลือเกิน คืนนี้ไม่ปิดประตู
เออเราว่าใครไม่ปิดประตูอ่ะ
เขาให้เคาะท้อง
หลานยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะคุณป้า วันกลับบ้านฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตกทั้งวันเลย แล้วเรือก็คือแบบเลทเลย เพราะว่าไม่รู้สิน่าจะแบบฝนตกก็เลยทำให้ช้าหรือเปล่า เพราะว่าขึ้นเรือมาตอนบ่ายโมง นี่2:30แล้วยังไม่ถึง แต่ว่าใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงฝั่งแล้ว แต่ว่าขยับขยับทีละนิด ก็ตอนแรกคิดว่าจะไป เที่ยวสุราษฎร์ใช่ไหมก็อาจจะแบบไม่ได้เที่ยวนะ เพราะว่าฝนตกไหว้พระอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไปละ แต่จะแบบไปเจอกันที่สนามบินเลยนะคะ เจอสนามบินแล้วก็เจอกันที่ดอนเมืองเลยค่ะ ฝนตกหนักมาก ตกหนักมาก ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์แล้วนะคะกำลังรอไปขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งเครื่องออกประมาณแบบทุ่ม50ใช่ปะ เครื่องออกทุ่ม50แต่ว่าตอนเนี้ย ประมาณ6 โมง6 โมงยังวะ5:30ตอนนี้5:30แต่ว่า
Boarding ทุ่ม 15
ตอนนี้มารอแล้ว เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ตอนแรกก็จะไปกินข้าวไหว้พระแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าฝนตกนะคะ ก็เลยตรงมาที่สนามบินเลย เมื่อกี้ก็แวะกินข้าวแล้ว ก็ตอนนี้ก็นั่งรอเวลาอย่างเดียวเลยค่ะ เซ็งมากเลยค่ะฝนตก สงสัยสมุยสงขลาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สงสัยสมุยสุราษฎร์นี่คือแบบคิดถึงเราแน่ๆเลย ก็เลยร้องไห้นะคะ แบบว่าเสียใจที่วันนี้เรากลับแล้ว ก็เลยแบบ ร้องไห้เสียใจทั้งวันเลยดูสิฝนตกทั้งวัน วันแรกเท่านั้นที่แบบต้อนรับเราหยิบดีคือแบบท้องฟ้าสดใสมากนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้เลยฝนตกตลอดทั้งวัน ตั้งแต่เช้าตื่นมาก็ตก จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็วันนี้นะคะ สนุกมากทริปสมุยคือสนุกมากสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เสียงมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ป้าไก่สนุกไหมคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็แบบหมดสภาพมั้งคือฝนมันตกอะเนาะ energy มัน drop แล้วอะ
อิ่มแล้วค่ะ ก็เลยง่วง
อิ่มแล้วก็ง่วงอะค่ะก็เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะคะ เอ้ยเออพูดอะไรวะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อากาศบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย